โรงเรียนบ้านห้วยไร่ ตั้งอยู่หมู่ เก้า ตำบลโนนขมิ้น อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบห้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางวิไลพรบุญหาร โรงเรียนบ้านห้วยไร่ เข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำเนินการโรงเรียนวิถีพุทธ ร่วมกันระหว่างโรงเรียน บ้าน วัด ชุมชน พัฒนาผู้เรียนโดยใช้หลักไตรสิกขา คือ ศีล สมาธิ ปัญญา อย่างบูรณาการ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการพัฒนา การกิน อยู่ ดู ฟัง เป็น เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามอัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการดังนี้ ด้านกายภาพ โรงเรียนมีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ ติดไว้หน้าบริเวณโรงเรียน เพื่อแสดงความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธอย่างชัดเจน มีพระพุทธรูปอยู่ในซุ้มบริเวณหน้าโรงเรียน มีเครื่องบูชา สักการะ เพื่อให้ครูและนักเรียนได้กราบไหว้เป็นประจำทุกวัน ทุกห้องเรียนมีพระพุทธรูปประจำห้องเรียนอยู่ด้านหน้าในที่ที่สมควร เพื่อให้นักเรียนเคารพบูชาเป็นประจำ บริเวณโรงเรียนมีพุทธศาสนสุภาษิต วาทธรรม พระราชดำรัสติดตามที่ต่างๆ โดยครูนักเรียนได้สืบค้น จัดทำเพื่อเตือนสติข้อคิดต่างๆในการดำรงชีวิต โรงเรียนมีความสะอาด สงบ ร่มรื่น มีห้องพระพุทธศาสนา ลานธรรมมีตารางการใช้ มีการใช้จริง และนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษา โรงเรียนเป็นโรงเรียนสีขาว ปราศจากสิ่งเสพติดทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่ พฤติกรรม ครู ผู้บริหารโรงเรียน และนักเรียน ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนรักษาศีลห้า โดยมีการสมาทานศีลห้าในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และวันพระ ยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม โรงเรียนได้ฝึกนักเรียนในการไหว้ การกราบ ทุกวันก่อนรับประทานอาหาร นักเรียนจะมีการพิจารณาอาหารรับประทานอย่างมีสติ ไม่ดัง ไม่หก ไม่เหลือ ทุกวันพระคณะครูและนักเรียนจะรับประทานอาหารมังสวิรัติ ปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักประหยัด ออมทรัพย์ ถนอมใช้เงินและสิ่งของ จัดกิจกรรมให้นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้ สู้สิ่งยากผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ด้านกิจกรรมประจำวันพระ ในวันพระของทุกเดือน วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนใส่เสื้อขาวทุกคน ทำบุญใส่บาตร ฟังเทศน์ รับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวัน สวดมนต์แปล ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ โรงเรียนไม่มีอาหารขยะขายในโรงเรียน ผู้บริหาร คณะครู ไม่ดุ ด่านักเรียน ชื่นชมคุณความดีหน้าเสาธงทุกวัน เพื่อโน้มน้าวให้นักเรียนทำความดี ทุกห้องเรียนจัดให้มีกิจกรรมโฮมรูม เพื่อสะท้อนความรู้สึก เช่น ความรู้สึกที่ได้ทำความดี ครูผู้บริหารและนักเรียนมีสมุดบันทึกความดี ครูผู้บริหารและนักเรียนสอบได้ธรรมศึกษาชั้นตรีเป็นอย่างน้อย บริหารจิตเจริญปัญญาก่อนการประชุมทุกครั้ง มีพระมาสอนอย่างสม่ำเสมอ ด้านการเรียนการสอน มีการบริหารจิตเจริญปัญญาก่อนเข้าเรียน เช้า บ่าย ทั้งครูและนักเรียน บูรณาการวิถีพุทธทุกกลุ่มสาระ และในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ครูพานักเรียนทำโครงงานคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ครูผู้บริหารและนักเรียนทุกคนไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดบ้านห้วยไร่เดือนละหนึ่งครั้ง มีวัดเป็นแหล่งเรียนรู้ ครูผู้บริหารและนักเรียนทุกคนเข้าค่ายปฏิบัติธรรมอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง